สวัสดีค่ะ เจอเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Galongsoap แล้ววันนี้ค่ะก็จะเจอกับน้ำขิงคนดีคนเดิมนะจ๊ะ แล้ววันนี้ค่ะเห็นไหมวันนี้น้ำขิงมาในธีมอะไรนะติ๊กตอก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 หูแบบนี้นะคะเสื้อลายสก๊อตแบบนี้ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเรามาในธีมChristmasเพราะว่าตอนนี้นะคะใกล้จะเทศกาลChristmasแล้วนั่นเองนะคะสำหรับเทศกาลChristmasนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเทศกาลที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะเพราะว่าทุกๆคนในครอบครัวนะคะจะมาอยู่รวมกันนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะการรับประทานอาหารนะคะดินเนอร์ด้วยกันรอบค่ำนะคะหรือว่าจะเป็นการแลกของขวัญให้กันและกันนะคะพูดถึงเทศกาลChristmasนะคะทุกๆคนคิดถึงอะไรบ้างเอ่ยอย่างขิงนะขิงก็จะนึกถึงได้แค่ Jingle bell Jingle bell Jingle all the way ใช่ไหม สำหรับวันนี้นะคะใครนะคะที่มองหานะคะเกี่ยวกับของขวัญในเทศกาลสุดอบอุ่นแบบนี้นะคะยังไม่รู้ว่าจะให้อะไรกับที่บ้านนะคะหรือคนรู้ใจดีนะคะวันนี้ค่ะน้ำขิงมีของนะของขวัญสุด perfect มาแนะนำต้องบอกเลยว่าถ้าให้แล้วนะจะต้องถูกใจทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้ำขิงขอเสนอเป็นนี่เลยทันดา สบู่ soft toy นะคะบอกเลยว่าอันนี้นะคะถ้าเกิดของใครได้ไปนะนอกจากจะหอมมากๆแล้วนะคะยังจะสุดแสนจะน่ารักอีกด้วยแต่น้ำขิงไม่ได้มาแค่อวดอย่างนี้เปล่าๆนะวันนี้นะคะน้ำขิงจะพาทุกคนค่ะทำสบู่เท้าซอฟ ดี ไอ วาย นั่นเองนะสนใจกันแล้วใช่ไหมล่ะสำหรับอ่าวันนี้นะคะเรายังมีไฮไลท์เด็ดๆนะอยากบอกเลยนะว่าคลิปเนี้ยเด็ดมากๆนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญสาวสวยสุดเซ็กซี่ขยี้ใจอีกด้วยนะจ๊ะอ่ะขิงไม่นอกเรื่องละเดี๋ยวเรานะคะจะไปเตรียมของกันก่อนเลยนะคะตามไปดูเลยค่ะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้าง เราจะมาพูดถึงของที่ต้องเตรียมกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะมาแนะนำแต่ละอย่างนะคะวันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญนะคะต้องบอกเลยว่าสุดพิเศษมากๆเลยกับ อี พี นี้นะคะขอต้อนรับคุณแป้งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้คือคุณแป้งนะคะจะเป็นฝ่ายวิจัยและพัฒนานะคะของบริษัท Galong Marketingค่ะเราวันนี้นะคะเดี๋ยวเราให้เกียรติคุณแป้งค่ะในการแนะนำสิ่งของแต่ละอย่างที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะในการทำสบู่ของเราในวันนี้ดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้ก่อนว่าวันที่เราจะทำวันนี้ก็คือสบู่กลีเซอรีนเนาะซึ่งวัตถุดิบหลักที่เราจะต้องใช้จริงๆแล้วนะมันมีไม่กี่อย่าง
มีเยอะไหมคะ
ไม่เยอะนะคะส่วนใหญ่ที่ที่เราเห็นว่ามันเยอะอะมันจะคือในส่วนของการตกแต่ง
ไม่เยอะอืม
แต่จริงๆแล้วถ้าคนไหนอยากจะทำอยู่ที่บ้านแป้งแนะนำว่ามีแค่เตาไฟฟ้าหรือว่าเตาแก๊สก็ได้
อืม โอเคเลยอืม
ใช่ใช่แล้วก็เป็นหม้อหม้ออะไรก็ได้ค่ะตามสะดวกเลยแล้วก็อันนี้ จะเป็นเบสกลีเซอรีนเนาะ
แล้วอย่างสบู่เนี่ยค่ะนอกจากกลีเซอรีนแล้วยังมีสบู่ประเภทอื่นอีกไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะจะมีสบู่ประมาณสามประเภทนะคะประเภทแรกก็จะเป็นประเภทที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปอาทิแป้งเอ่ยชื่อแบรนด์เนาะ
ได้เลย
จะได้ง่ายต่อการเข้าใจ
ใช่ค่ะ
สบู่ประเภทแรกเขาเรียกว่าทำมาจาก soap chip หรือ soap noodle นะคะแบรนด์หลักๆที่คนไทยรู้จักก็จะเป็นพวกลักซ์นกแก้ว
อืม
ใช่แล้วก็ในส่วนอีกที่สองเป็นแบบที่สองก็คือเป็นสบู่ที่ทำจากน้ำมันน้ำมันก็จะเป็นพวกน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มนะคะซึ่งอันนี้เป็นที่โรงงานเราทำอยู่
โอเคเลยใช
ใช่ใช่แล้วก็ตัวที่สามก็เป็นสบู่กลีเซอรีน
่ เป็นตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้เลยนะคะ
ซึ่งใช่ใช่ซึ่งซึ่งในแง่สามสามอย่างเนี้ยตัวเนี้ยทำง่ายที่สุด
อือหือใช่
ใช่เหมาะสำหรับคนที่เขาทำอยู่ที่บ้านใช่ใช่ใช่ทำอยู่ที่บ้าน
เพิ่งเริ่มใช่ไหมอืมเพิ่งเริ่มแบบคนแบบโง่ๆแบบขิงอ่ะเงอ
ใช่ใช่ น้องก็จะไม่เยอะ
ใช่
ใช่ค่ะก็จะมีอยู่สามส่วนหลักๆใช่
โอเคเลยค่ะอ่าแล้วอย่างนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างเรามาดูของที่เราจะต้องใช้ในอ่ะการทำสบู่ ดี ไอ วาย นะคะ toy soap วันนี้เลยดีกว่าอ่ะคุณแป้งเริ่มเลยค่ะ
ค่ะ อ่าวัตถุดิบสำคัญเนาะก็จะมีเตาไฟฟ้า หม้อหม้ออะไรก็ได้แล้วก็อันนี้เบสกลีเซอรีนเนาะค่ะ
ใช่ค่ะซื้อได้ที่ไหนบ้างเอ่ยตัวนี้
โดยปกติก็จะซื้อได้ตามเว็บไซต์ เว็บไซต์ก็จะมีเว็บไซต์ที่เขาทำสบู่ทั่วไปแล้วก็จะเป็นตาม
อืม
เจ เจ Mall ที่เป็น
อื
shop shop ของการทำสบู่ค่ะเขาก็จะมีขาย
ม ก็จะมีขายอืม
ใช่ราคาก็ไม่ได้สูงมาก
โอเคเลยนะคะเรามาต่อกันเลยค่ะเป็นที่ตัวไหนเอ่ย
ใช่ ใช่ ค่ะ เป็นแม่พิมพ์ แม่พิมพ์นี้ก็หาซื้อได้ตามแหล่งเดียวกันเลย
Shopee Lazada ก็มีขายเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
หาซื้อง่ายค่ะทุกคนไม่ต้องห่วงเลยใครเป็นมือใหม่นะ
ใช่แล้วก็จะมีพวกช้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆน้อยๆสำหรับคน
ได้เลย
ใช่ก็คือหาได้ตามในครัวเรือนเลยปกติ
ก็จะเป็นทัพพีตักนะคะจะเป็นทัพพีตักแบบนี้อืม
ใช่ใช่แล้วแต่สะดวกเลยใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่มันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนอะก็จะมีสี
ได้ค่ะ จะเป็นสีผสมอาหารสีโปสเตอร์ได้ไหม
ได้ สีวัตเตอร์ไม่ได้นะคะเพราะเพราะว่ามันใช้กับ
<laughs> สีโปสเตอร์ไม่ได้นะ
กับกับร่างกายเนาะ
ใช่
อ่าทางที่ดีถ้าง่ายสุดเป็นสีผสมอาหารดีกว่า
สีผสมอาหารนะคะทุกคนอย่าใช้สีน้ำสีโปสเตอร์นะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ก็จะเป็นที่เราเตรียมมาก็จะมีกากเพชรเล็กน้อยแล้วก็เป็นน้ำหอม
อ่าโอเคค่ะ อืม อืมน้ำหอมเลือกกลิ่นนี้ตามชอบได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่หลักๆน้ำหอมไปแนะนำว่าซื้อตาม shop ที่เราซื้อพิมพ์ซื้อเบสดีกว่า
ได้ก็ซื้อรวมกันอยู่แพงสุด
ใช่เพราะว่ามันจะเป็นสำหรับร่างกายเนาะใช้สำหรับร่างกายได้บางคนก็จะแพ้น้อยหน่อย มันจะไม่ใช่น้ำหอมสำหรับฉีดตัว
อืม อ๋อโอเคเลยแล้วอย่างวันนี้เราใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรเอ
ใช่ ใช่ อันนี้อัน่นี้จะเป็นกลิ่นซากุระค่ะ
ย อืมกลิ่นซากุระ
อันนี้ก็ซื้อมาจากช็อปเหมือนกัน
อืมจะเป็นกลิ่นซากุระกลิ่นแบบนี้นะคะหอมมากๆทุกคนบอกเลยนะที่เนี่ยตัวนี้ใส่ตัวนี้อยู่นะคะแล้วก็วันนี้เราจะทำ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
toy soap เนาะในธีม Christmas ก็ลืมไม่ได้เลยนะคะกับตัวการ์ตูนนะคะแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้วิ่งน่ารักเป็นซานตาคลอสนะคะกับต้น
ค่ะ ใช่ ใช่
Christmas เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยดีกว่าไหมคะคุณแป้ง
ได้ค่ะเดี๋ยวเริ่มวิธีทำกันเลย
ได้ค่ะตอนแรกทำยังไงก่อนบ้างเอ่ย
อันนี้ ตอนแรกคือเราจะละลายเบสกลีเซอรีนเนาะอันนี้แป้งชั่งมาแล้วประมาณหนึ่งกิโล
โอเคหนึ่งกิโลได้ประมาณกี่ก้อนเอ่ย
ใช่ ถ้าเป็น แม่พิมพ์เนาะถ้าเป็นเราตอนเราซื้ออะเราสามารถดูได้เลยว่าพิมพ์นั้นนะมันมันไซส์เท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ถ้าเราอยากได้น้ำหนักสองร้อยกรัมเราก็แค่ชั่งมาสองร้อยแค่นั้นเองตรงตอนที่เราซื้อพิมพ์เขาจะกำหนดให้เราแล้วอย่างในแป้งชั่งมาหนึ่งกิโลซึ่งซึ่งสำหรับสามพิมพ์เนี้ยมันมันเหลืออยู่แล้ว
อืม อืม อืมโอเค
ใช่ใช่
เหลือแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ สบู่ไม่หมดอย่างเงี้ยเราสามารถเอามาใช้ต่อได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ได้ได้โดยหลักๆบางที่เนอะเขาจะใส่สีลงไปในหม้อเลยแต่วันนี้แป้งจะไม่ได้ใส่สีลงไปในหม้อแป้งจะค่อยๆตักมาใส่สีข้างนอกเพื่อเบสเนี้ยเราก็จะได้เก็บไว้ใช้ทำ
อืม อืม อืม
กลิ่นอื่นสีอื่นที่เราชอบ
โอเคเลยค่ะเริ่มเลยคุณแป้ง
ค่ะเดี๋ยวแป้งใส่อันนี้อันนี้แป้งชั่งมาหมดแล้ว บางร้านนะคะเขาจะให้เบสมาที่ก้อนค่อนข้างใหญ่ซึ่งเราสามารถตัดเป็นชิ้นเล็กๆได้ มันก็จะละลายเร็ว
โอเคนี่นะคะทุกคน จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ สีใสๆนะคะไม่มี ไม่มีกลิ่นกลิ่นจะไม่มีกลิ่นจะเป็นสีใสนะ
ใช่ใช่ไม่มีกลิ่น ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟเนาะ
ได้เลยค่ะ
นะคะ โดยปกติอะที่ที่แนะนำให้ใช้เตาไฟฟ้าเพราะว่าอืมมันมันเขาเรียกว่าคุมอุณหภูมิง่าย
โอเคอย่างวันนี้เราใช้อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
ประมาณร้อยยี่สิบวัตต์ก็คือต่ำที่สุดเลยค่ะต่ำที่สุดของ
เราใช้ต่ำที่สุดเลยโอเค
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นเตาแก๊สมันจะคุมอุณหภูมิยาก
แล้วมันจะไหม้หรือว่ามันจะเป็นยังไง
มันจะเดือดมันจะเดือด
อ๋อมันห้ามเดือดแล้วมันจะเป็นฟองใช่ไหม
ใช่ ใช่มันจะไม่สวย
โอเคเลย
ซึ่ง topic ในการทำสบู่ใสมันควรจะจะใส
จำไว้นะคะทุกคน ควรจะเรียบควรจะแบบปิ้งมากมีเนื้อต้องเรียบใช่ไหมโอเค
ใช่มันจะสวย ใช่ใช่ใช่ อันนี้มันก็แล้วแต่แล้วแต่อุณหภูมิห้องเลยก็จะต้มไปสักพักหนึ่ง
ได้ค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาทำรอเวลากันนะทุกคน ค่ะตอนนี้สบู่ของเราเป็นยังไงบ้างคะคุณแป้ง
ละลายหมดแล้วเนาะ
อืมใช่ก็คือจะเป็นแบบแบบนี้เลยนะ
เป็นน้ำใสๆ
ใช่แล้วเราทำยังไงกันต่อดีคะ
เลย เดี๋ยวแป้งจะตักตักใส่อันนี้บีกเกอร์หรือว่าที่บ้านถ้าไม่สะดวกก็ใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้
เป็นเหยือกได้ไหมเอ่ยเป็นเหยือกได้เหมือนกันนะคะทุกคน
ได้ได้ได้ ที่สะดวกต่อการเท ใช่
อืมโอเคได้เลย
ใช่ เดี๋ยว เราจะเทชั้นหนึ่งก่อนเพราะเรามีตุ๊กตาที่จะต้องวางแป้งตักตักมาสักสองนาที ไม่ต้องเยอะก็ได้ โอเค อันนี้ออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว ใส่น้ำหอมกับสี
อุ่น
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เดี๋ยว ให้ใส่น้ำหอมเนาะ น้ำหอมเนี้ยใส่ได้ตามใจชอบเลย แล้วแต่คนชอบว่าจะ
ชอบหอมมากก็ใส่มากชอบแบบกลิ่นอ่อนๆก็ใส่อ่อนๆเนาะอืม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ก็จะต้องเป็นเราต้องวัดบีกเกอร์ไหมคะต้องวัด
จริงจริง จริงๆไม่ต้องก็ได้ค่ะถ้าเราถ้าเราทำใช้ที่บ้าน
อืมทำใช้เอง
ใช่ใช่อันนี้แป้งใส่ตอนนี้นิดเดียวเพราะกลิ่นค่อนข้างค่อนข้างแรง ค่ะ แล้วก็ แค่แค่คนให้มัน ให้มันเข้ากันแค่นั้นเอง
กลิ่นหอมตีขึ้นมาเลยนะเนี่ยได้กลิ่นเลยอืม
ใช่ ใช่
อย่าเผลอไปกินนะคะทุกคน
ใช่แต่อันนี้ที่เราคุยกันไว้เนอะเราจะใส่กากเพชรลงไปด้วย
อืม ใช่เราจะใส่กากเพชรลงไปด้วยค่ะ ให้มันดูเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรนะ หิมะ
ใช่ใช่
อืมดูแบบวิงวิง
อันนี้ก็ใส่ตามใจชอบเลย อันนี้แป้งกะกะเอาเนาะ
ได้ค่ะ
แล้วแต่คนชอบ
ชอบแบบวิงมากใส่มากวิงน้อยใส่น้อยอ่าโอเค
ใส่สักนิดหน่อย แล้วก็คนเหมือนเดิม
โอเค ค่อยๆคนนะคะเพราะว่ามันจะเกิดฟองอากาศใช่ไหม
ใช่มันจะไม่สวย
ใช่แล้วมันจะได้ทำทำให้สบู่ไม่เรียบ
ใช่ใช่
อันนี้ถึงขั้นตอนแบบว่าต้องใช้สมาธิสูงมาก
เดี๋ยวเรา เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวจะเทลงพิมพ์เนาะเทไปประมาณ หนึ่งส่วนสี่ของพิมพ์หรือไม่ก็ สองส่วนสี่ก็ได้ค่ะประมาณหนึ่งส่วนสี่สองส่วนสี่ แล้วแต่ความต้องการของ มันจะค่อยๆเท จริงๆตอนเทอ่ะเขาควรเทให้มันแบบเบาๆมันจะได้ไม่เกิดฟอง เดี๋ยวเราจะทำสามอีกสามก้อน
อืม
เราก็อาจจะเกลี่ยนิดหน่อยนึง
แล้วอย่างนี้เราต้องทิ้งไว้นานไหมคะกว่ามันจะเซ็ตตัวถึงหนึ่งวันไหม
ไม่ถึงประมาณสิบห้าสิบห้านาทีก็คือแค่เราแตะดูข้างหน้าว่ามันมันแข็งก็ก็ใช้ได้แล้ว
อืม แป๊บเดียวเท่านั้น
อันนี้เราเทบางมันก็จะแห้งเร็วนิดนึง
โอเคเลย โอเคค่ะ อ่ะล่ะเดี๋ยวเรารอสบู่เราแห้งดีกว่าเนาะโอเคได้เลยค่ะ
ใช่ใช่
อ่ะล่ะค่ะตอนนี้สบู่ของเราเป็นไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้สบู่ของเราเซ็ตตัวแล้วเนาะซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเซ็ตตัวแล้วเราก็ลองลองจับดูเลยข้างหน้าถ้ามันกดแล้วมันไม่ลงก็คือมัน มันเซ็ตตัวแล้ว
อืมแต่ถ้าเกิดมันกดไปแล้วไปแล้วบุ๋ม
เรานิ่มใช่ใช่ก็ยังยังยังไม่ควรจะเทเมื่อกี้ลืมบอกตอนเราเทเสร็จเราเราห้ามขยับ
อืม อืม
จนกว่าจนกว่าสบู่จะแข็ง
อืมถ้าขยับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ ผิวหน้ามันจะไม่เรียบแล้วก็จะไม่สวยใช่
อืม
ค่ะอันเนี้ยอันนี้โอเค
อ่าฮะอันนี้คือไม่ตื่นเต้นเลยนะน้ำขิงใส่ตุ๊กตาไปแล้วเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ตุ๊กตากันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะใส่ตุ๊กตาวางลงไปเลย
ก็คือตุ๊กตาตามชอบเลยนะคะที่แบบเราซื้อมาตามท้องตลาดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ลงไปเนาะอืมพอใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเราต้องทำยังไงต่อเอ่ย
ใช่ ใช่ เสร็จปุ๊บนะเราควรจะ
อ่ะอันนี้แหละ
คว่ำหน้าลงไว้ ใช่คว่ำหน้าลงไว้เสร็จ เราก็จะต้องเทสี เทสบู่อีกชั้นหนึ่งซึ่งชั้นนี้ก็จะเป็นสีเหมือนเดิมสี สีขาวใช่
สีขาวกับเพชรไหมคะ
ใส่กับเพชรด้วย
อันนี้คือจัดไม่เลิกเลย อืมของตัวเองไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป้งตัดอันนี้ให้
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวใส่เหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลย
กากเพชรนะคะ
แล้วก็น้ำหอม นิดเดียว
ก็ถ้าเกิดสมมติเราจะ อะไรนะผสมทิ้งไว้ก็ไม่แนะนำเนาะเพราะว่ามันจะทำให้แข็งตัวเสร็จแล้วมันก็จะเปลือง
ใช่ ใช่มันจะมันจะใช้ต่อไม่ได้
<laughs> มันจะเปลืองค่ะทุกคน
ก็เราแค่ทำพอที่เราจะใช้แค่นั้นดีกว่า
ขี่กากเพชรวิ้งวิ้ง
เนี่ยอ่ะอันนี้เสร็จแล้ว
โอเคค่ะแล้วก็ลองเท
เดี๋ยวแป้งเทให้ดูก่อน
อันนี้ ได้ค่ะ
โดยปกติเดี๋ยวจะ เทให้มัน
อันนี้ให้ คุณแป้งเทดีกว่าค่ะน้ำขิงคอไม่เสี่ยง <laughs> ไม่เสี่ยงเนาะเออ อันนี้ต้องท่วมตัวการ์ตูนไหมคะ
ใช่ อันเนี้ยแป้งคิดว่าจะเทไม่ท่วมเพราะว่ามันจะได้ดูดูสวยงามเพื่อความสวยงามเลย
อืม
อันเนี้ย เพราะตุ๊กตาใหญ่อันนี้อันนี้แป้งเทเลยนะ
โอเคอันนี้เท เทเลยค่ะ เพราะว่าน้ำขิงไม่มั่นใจในตัวของของตัวเองนั่นเอง มือไม่นิ่งพอ
อันนี้อารมณ์ก็คือแค่เทให้มันให้มันยึดติดให้มันอยู่ตรงกลางให้มันอยู่ตรงกลางก้อนแค่นั้นเอง
อืม โอเคเลย
ในระหว่างที่มันยังไม่แห้งแป้งขอ นี่นิดหน่อยได้ได้นิดเดียว
ขยับได้
แล้วก็ทิ้งให้มันแข็งเหมือนเดิม
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะคราวนี้นานกว่าคราวที่แล้วไหม
อันนี้แป้งเทบางกว่าก็น่าจะน่าจะเร็วกว่า
แป๊บเดียวเนาะอืมอันนี้ก็คือทิ้งไว้นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเราเททิ้งเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อโอเค
ใช่ใช่ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะมันก็แข็งตัวแล้วเนาะคุณแป้งเนาะอืมกดกดดูแล้วมันก็แบบแข็งแล้วอ่ะอืมเนาะหยิบขึ้นหยิบอะไรลงได้ตอนนี้ค่ะเราจะใส่อีกชั้นหนึ่งนะคะทุกคนเราจะใส่อีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นสีนะอืมตอนนี้ก็คือเลือกสีได้ตามใจชอบเลยตอนนี้คุณแป้งกำลัง
ใช่
แบ่ง
แบ่งให้
แบ่งให้อยู่นะคะตอนนี้วันนี้ค่ะเราเนื่องจากมันเป็นธีมChristmasเนาะทุกคนขิงก็เลยจะใช้เป็นสีเขียวนะคะแน่สีเขียวนะคะกับสีแดงค่ะ สีไม่แดงไม่มีแรงเลยนะจ๊ะตัวนี้จ้า แล้วนะคะขิงก็เดี๋ยวจะผสมสีนะคะลงในสบู่
ใช
เนาะเป็น่ลูกมือคุณแป้งตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผสมสี
ใช่ แล้วแป้งตัด
โอเคอย่างถ้าเกิดเราผสมสีจางอะค่ะเราก็จะได้สีที่ค่อนข้างจะจางลงเป็นสีชมพูอ่อนแบบนี้หนีแบบนี้นะก็จะเป็นแบบสีออกแบบพาสเทลพาสเทลนะคะอันนี้คือที่ทำเสร็จแล้วนะคะนี่เห็นไหมเป็นแบบนี้อ่าโอเค อันนี้ผสมได้เลยไหมคะ
ใช่ใช่ใส่เลยเลย
โอเคนะเดี๋ยวขิงจะเป็นผสมเป็นสีแดงก่อนนะคะ นี่นะ
เดี๋ยวแป้งคนให้
ได้เลย
หมุนหน่อยแล้วก็คน
เราจะเอาเป็นสีแดงเข้มค่ะอันนี้นะใส่นิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้ใส่ได้เลย อืม
เราอยากได้แดงเข้มๆเป็นแบบสี
ใช่
นี่เลยนิดนึงอ่ะโอเค
อ่า
นะคะ
เดี๋ยวแป้งคนเสร็จแล้วเดี๋ยวแป้งใส่น้ำหอมแป๊บนึง
อ่ะอันนี้ก็คือใส่ ใส่น้ำหอมด้วยทุกครั้งนะคะเวลาที่ทุกคนนะคะอ่าจะผสมตักมาผสมเนาะเขาจะต้องใส่น้ำหอมด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ นี่เรียบร้อย
นี่ค่ะเทเลยค่ะเดี๋ยวเราผสมอีกอันนึงให้ขิงเทเลยไหม
เทได้เลยเทได้เลย
เทได้เลยเดี๋ยว
เราจะต้องรีบเทนิดนึง
เราจะดูตรง โอเคได้
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแข็งตัวนะ
อุ้ยเขาวางจะหลุดนะ โอเคค่ะเริ่มจากอันนี้ก่อนนะ
ใช่ เทให้เต็มเต็มชิ้น
โอเคได้เลย
ของแป้งก็จะใส่สี เขียว
นี่นะคะเทแล้วนะโอเคและอันนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของต้นคริสต์มาสของขิงจะเทเต็ม
ใช่
โอเค
อืม
เต็มค่ะเต็มเลย อันนี้จะเป็นในส่วนสีแดงนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีเขียว
เนี่ยก็เดี๋ยวเทให้เต็มเลย เราทำในห้องแอร์ฉะนั้นมันก็จะ
แห้งไว
ใช่ใช่
อืมมันจะแห้งไว
มันก็จะมีปัญหาในการเทนิดหน่อยสำหรับมือใหม่
มือใหม่นะคะแนะนำเป็นในห้องอุณหภูมิปกติใช่
ปกติใช่ใช่
อืม
แล้วก็ทิ้งไว้ให้ให้แห้งเหมือนเดิม
อืมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักน้ำขิงจะแกะของน้ำขิงนะเดี๋ยวแกะก่อนนี่ตอนนี้แข็งแล้วโป๊กๆเลยนะโอเค
ใช่
นี่แกะปุ๊บ ลองแกะ
ใช่ก็คือมันต้องแห้งแห้งสนิทถึงแกะได้
ใช่
แต่อันนี้เราเราทิ้งไว้
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าสวยแน่นอนแบบนี้ดูเลยดูเหมือนหิมะตกเลยนะคะบอกแล้วว่าถ้าให้ของขวัญนี้กับใครนะคะคนรับประทับใจแน่นอนนะคะ
แห้งแล้ว
เอาล่ะหวังว่าวันนี้นะคะทุกคนคงจะได้รับความรู้นะคะแล้วก็ได้ไอเดียในการไปทำของขวัญให้คนพิเศษในวันพิเศษนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณแป้งมากเลยนะคะถ้าเกิดไม่มีคุณแป้งนะคะก็ไม่รู้ว่าน้ำขิงจะทำออกมาได้เละขนาดไหนเนาะเอาละค่ะก่อนจากกันในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกิ๊งให้ขิงด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเรามี special พิเศษที่บอกว่าเป็นไฮไลท์นั่นเองนะคะนั่นก็คือ ตอนนี้เรามีกิจกรรมเพียงแค่ทุกคนค่ะตอบคำถามขิงมาหนึ่งข้อนะจ๊ะกับคำถามที่มีที่มีชื่อว่าคำถามว่า ถ้าพูดถึงเทศกาลคริสต์มาสทุกคนคิดถึงอะไร คำตอบไหนโดนใจนะคะสิบคำตอบนะคะคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้เลยน้ำขิงจะแจกสุ่มแจกค่ะโดนใจกรรมการสุ่มแจกไปเลยนะจ๊ะเป็นสบู่ Toy Soap แบบนี้นะคะส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะอย่าลืมส่งคำตอบให้ขิงด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ค่ะเจอเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย